มามาพูดถึงเรื่องของ เจ้าตัว Eternal paradox นะครับไอ้วิธีการ ดูว่าวันหนึ่งเราจะได้รายได้เท่าไหร่นะ มีหลายคนชอบทักมาถามนะ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของการได้คะแนน แล้วคะแนนตัวนั้นจะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะได้รายได้เท่าไหร่นะครับ โดยให้คุณมาที่เมนูนะครับซีซั่นหนึ่งตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับหน้า Today Price ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนสำคัญเพราะว่ามัน fix rate ไว้นะครับ ตาม ranking ที่เราทำได้ โดยนะครับปัจจุบันเนี่ยรายได้เนี่ย ที่ผมทำได้เนี่ยผมจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ เป็น ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือคะแนนที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าถามว่าขึ้นมาให้สูงกว่านี้ได้ไหมจากตอนนี้อันดับ สิบแปด เนี่ย ก็ได้แต่ถามว่าคุ้มไหมนะครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ต้องทำคะแนนเพิ่มอีกประมาณ แปดพัน คะแนน นะครับ อาจจะไม่คุ้มนะครับ เพิ่มขึ้นมาตั้ง แปดพัน คะแนนเนี่ยได้แค่เนี้ย ได้อีก ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าณวันที่เรา ทำการ จะจะ earn reward เยอะๆ ควรจะใช้ทรัพยากร ยังไง นะครับ เพราะบางทีมันอาจจะไม่คุ้มอ่ะนะครับ เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ถ้าผมจะเอาขึ้นไปอีก สามพัน สี่พัน คะแนนเห็นไหม ขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะ มันน้อยมากนะ เออ มันน้อยมาก ไม่ ไม่กี่บาทอะนะครับ ตรงเนี้ยเราต้องมานั่งคิดนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบ แบบรายได้ที่มันโอเคสมน้ำสมเนื้อวันละร้อยสองร้อยน่ะ ก็ควรจะต้องติด top ประมาณห้าสิบนะครับ แนะนำว่าควรจะติดประมาณห้าสิบนะ อืม มันจะได้ มันจะได้ อ่า ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ อ่ะ เนี่ยลอง เดี๋ยวลองคำนวณให้ดูนะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าคุณอยู่อันดับห้าสิบเนี่ย นะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันคำนวณยังไง มันจะคำนวณจากเลขข้างบนนะครับ เนี่ย ปัจจุบันนะค่าเฉลี่ยมันตกอยู่ประมาณวันละ ห้าหมื่น นะครับ อันนี้เป็นวันแรกเลยที่รายได้ อ่า คนเติมเงินน้อยมากนะ เออ ช่วงแรกๆอ่ะมันหลักแสนเลย ประมาณแสนห้าแสนสาม เจ็ดหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่งจะมีวันนี้แหละที่มัน ตก drop ลงมาเหลือ สี่หมื่น สี่หมื่นห้า นะครับ ก็ตรงนี้แหละนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการคำนวณ ก็คือเอาตัวนี้เป็นฐานนะครับ แล้วเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ของยอดเนี้ย นะครับ แต่ว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะ เราไม่รู้หรอกนะ ว่าวันเนี้ยมันจะคำนวณ rate เท่าไหร่ แต่อันนี้มันให้ข้อมูลของเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นลองคำนวณดูนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ สี่หมื่นห้าพัน ก็ประมาณเท่าไหร่เอ่ย อ่า ประมาณ เก้าสิบ e-time นะครับ e-time หนึ่ง e-time อ่ะ มันจะประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก กาล่านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้า ถ้าตีเป็นเงินแล้วนะ อืม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ถ้าคุณติด top ตรงนี้นะ ช่วงเนี้ยได้ร้อยกว่าบาท นะครับ แต่ถ้าลงมาข้างล่าง นะครับ นี่ถ้าคุณติด top อ่าเอาอันดับสองร้อยเลยแล้วกัน อ่าเนี่ยหนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเนี่ยก็ก็โอเคนะ สำหรับผมผมก็มองว่าโอเคนะวันเดียววันละร้อยเดือนหนึ่งเดือนละสามพันอะไรอย่างเงี้ยถ้าสายฟรีเข้ามาเล่นอ่ะเล่นได้นะครับโดยที่นะครับคะแนนมันจะมาจากส่วนไหนบ้างนะครับอ่ะ คะแนนอันดับแรกนะสิ่งที่คุณต้องทำเลยนะให้เข้าเกมมาทุกๆสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะมาทำนี่นะครับ อีเวนต์เนี่ยนะครับ Challenge Event อันนี้คือสองชั่วโมงอันนี้สี่ชั่วโมงนะครับของรางวัลมันจะได้ค่า point ตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ย ก็คือสองชั่วโมงเนี่ย อีเวนต์เนี่ยหนึ่งวันจะมีสิบสองครั้งนะครับสิบสองครั้งถ้าเราทำครบเนี่ย มันจะได้ เจ็ดพันสองร้อย แต้มนะครับถ้าทำทั้งวันนะ เจ็ดพันสองร้อย แต้ม แล้วก็สี่ชั่วโมงนะครับ ก็เช่นเดียวกัน สี่ชั่วโมงจะได้อ่า หนึ่งพันสองร้อย แต้ม หนึ่งวันมีหกรอบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ เจ็ดพันสองร้อย เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น เฉพาะมาทำอีเวนต์ตรงเนี้ยนะครับเราจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย แต้มละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับที่เราต้องทำเลยทุกวันนะครับจะเป็น mission นะครับประจำวัน เนี่ยนี่นะครับ เราจะได้ตรงนี้อีก สามพัน นะครับ อ่า และยังไม่พอนะครับเราจะมี level profile ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ level ไอ ดี แล้วกันนะครับตรงเนี้ยถ้าสมมุติมันเต็มนะครับ เลเวลเราอัพขึ้นมันจะได้โบนัสอ่า point ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ ตัว Head Office นะครับปราสาทใหญ่เนี่ยปราสาทแม่มันเนี่ยนะครับ ถ้า level up ถ้าเราอัปเกรด เลเวลขึ้นก็จะได้อีกนะครับก็อย่างผมเนี่ยเลเวลยี่สิบแปดขึ้นมายี่สิบเก้านี่ได้ประมาณ หมื่นสองหมื่น แต้ม ก็ก็เยอะเอาเรื่องเลยนะครับ ทีนี้ เจ้าของ land นะครับก็ได้เพิ่มขึ้นอีกแต่ตรงนี้ต้องลงทุนนะครับอย่างตรงเนี้ยเจ้าของได้เต็มๆเลย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หกร้อย point นะครับ เนี่ยเจ้าของได้อีก แต่ตรงนี้ต้องลงทุนนะครับสายฟรีก็มองข้ามก็ได้แต่ถ้าใครอยากลงทุนก็ตรงเนี้ยมันมันจะได้มันจะได้เงินเพิ่มนะครับตรงเนี้ย อืม ใครมีอยู่ก็ไปเปิดนะครับตรงนี้แล้วก็ NFT นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันที่จะทำให้เราได้เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับอย่างกรณีของผมผมมีอยู่สามตัวนะครับ มันก็จะบอกเลยว่า สามตัวของผมเนี่ยมันเป็นระดับแรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้โบนัสขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าผมจะเอ่อ ทำกิจกรรม สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง อันนี้มันจะบวกโบนัสเข้าเข้าไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ เลยครับของผมเนี่ย เออ แล้วก็การมาฟาร์มบนพื้นที่ของ land คนอื่นในกรณีเราไม่มี land อ่ะ เราก็จะได้โบนัส เข้าไปอีกนะครับ อย่างตรงเนี้ยแผนที่ตรงนี้ผมเต็มละ นะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยผมเอาจนสุดเลย โดยวิธีการก็คือให้มาตีชาครามนะครับ หมู่บ้านชาคราม ก็ มองดูหมู่บ้านเลเวลสามสิบนะครับ อืม ถ้ามันมีไฟขึ้นอย่างเงี้ย ทหารมันไม่มี เราจะปล้นได้แบบเต็มที่เลยตรงเนี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราได้ point ไวขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะเวลาเราเราจะได้ point เงื่อนไขก็คือว่า คุณจะต้องฟาร์มนะครับ ฟาร์ม ฟาร์มของอ่ะ คือปล้น ปล้นสะดมไอ้พวกข้าวเนี่ยให้เยอะที่สุด ซึ่งการตีชาครามอ่ะหนึ่งทีมันได้เยอะมากนะครับ ก็คือทุกๆหนึ่งล้าน หนึ่งล้านข้าวที่เราปล้นมา มันจะได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ดี พี พี นะครับ มันจะได้หนึ่งร้อย ดี พี พี เพราะฉะนั้นถ้าเราส่งปล้นอ่ะ อย่างของผมเนี่ย ส่งปล้น สามสิบ ทีก็เต็มละ ก็ ก็เสร็จเลยนะครับ ไวมาก เนี่ย แต้มตรงนี้นะ ชาคามเนี่ย เราต้องมีแต้มตรงนี้นะ ปกติแล้วมันจะ refresh ทุกๆ เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่ากี่นาทีอ่ะ ชั่วโมงนิดๆนะครับ หนึ่ง ถ้าเราดองไว้อ่ะ ให้เต็มวันอ่ะนะครับ ก็วันรุ่งขึ้นค่อยตีตอนเช้านะ เจ็ดโมงเช้าปุ๊บ เซิร์ฟ reset เริ่มนับคะแนนก็ค่อยทำตรงตอนนั้นนะครับ เออ วิธีการก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีนะ ก็คือ ตามนี้นะ Challenge Event สอง ชั่วโมงนะครับ หกร้อย point คูณ สิบสอง เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย Challenge Event สี่ ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อย คูณ หก นะครับ เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ Daily Mission สามพัน นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ base พื้นฐานทุกคนนะ อันนี้สายฟรีทั่วไปอ่ะ คุณได้แน่ๆละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ย หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้ในกรณีถ้าคุณไปฟาร์มเพิ่มนะครับ อยู่บน land แล้ว land นั้นต้อง ต้องมีพื้นที่ เอ่อ ต้องมี เอ่อ หลอด หลอดให้เราฟาร์มด้วยนะ ถ้าเต็มแล้วเราก็มองหาให้ดีนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปตีชาครามหรือ monster ก็ได้นะครับ อันนี้ไปฟาร์มปล้นมา เราก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพ ไอ ดี Level ไอ ดี นะครับ ก็ได้เพิ่มโบนัสไปอีก ถ้าเราได้ อ่า อัพ Head Office ก็ได้คะแนนเพิ่มไปอีกนะครับ แล้วก็โบนัส NFT เนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มทุกสัดส่วนในหมดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการที่จะทำให้เรา ได้คะแนนเยอะๆนะครับ เยอะๆ ก็ของผมเนี่ยผม ผมบอกเลยว่าผมจะ fix ว่าผมจะอยู่แค่ช่วง เอ่อ top สิบนะครับ top สิบจนถึงยี่สิบห้าห้ามต่ำกว่านี้เพราะ เพราะถ้าต่ำกว่านี้มันจะไม่คุ้มนะครับ เนี่ย top ยี่สิบห้าได้ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของของของยอดเนี่ยก็ยังโอเคนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านี้ผมมองว่ามันได้น้อยเกินเนี่ยเห็นไหม พอหลุดคุณหลุดมาสามสิบเนี่ยเห็นไหม เหลือแค่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ เออเพราะฉะนั้นเราต้องประคองให้เราอยู่ในในช่วงเป้าหมายที่เราจะทำอ่ะ ถ้าเราถ้าเราแบบว่า ไอ ดี แบบเราเล่นนิดๆหน่อยๆเอออยู่ข้างล่างก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเก็บเงินไปวันละร้อยวันละร้อยเดือนละ สามพัน นะครับ เออ หรือใครจะเล่นหลาย ไอ ดี ก็ก็ก็ได้นะแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเล่นเครื่องเดียวกันนะครับ เพราะว่าเกมประกาศแล้วว่าถ้าเล่นหลาย ไอ ดี เขาจะแบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ